ให้ไปในสิ่งต่างๆมีความโกรธบ้างความรักบ้าง ความไม่ชอบใจ ต่างๆนานาความโศกะปริเทวะบ้างอย่างนี้เพราะ ใจนั้นน้อมไปตามอารมณ์ที่ใจของกิเลสระลึกขึ้นอย่างนั้น เมื่อสิ่งใดที่เป็นที่ชอบอกชอบใจก็ปลื้มปิติยินดีเพลิดเพลินกับสิ่งนั้น สิ่งใดที่ไม่ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจ ใจนั้นก็เครียดแค้นเกิดอาฆาตคิดพยาบาทจองเวรสร้างเวรสร้างกรรมของใจเกิดขึ้น นี่อำนาจของกิเลสก็เพราะความหลง ความไม่รู้เท่าของใจ คือเรียกว่าไม่มีสติ กำกับ เพราะฉะนั้น การมีสติกำกับใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าการที่จะปฏิบัติให้มีสติบริบูรณ์นั้นจะต้องอาศัยการอบรมนี่เอง อย่างที่เราฝึกหัดกระทำสมาธิกรรมฐานกันอย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ถ้าพูดในหนึ่ง การฝึกหัดอย่างนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พวกฤาษี หรือพวกอินเดียที่บำเพ็ญพจน์เขาก็ได้กระทำกันอยู่เหมือนอย่างเราทำสมาธิเหมือนกัน แต่นี่ถ้าสังเกตดูอย่างหนึ่งโดยมากพวกนั้นอาศัย เพ่งวัตถุภายนอก เล่นกสิณเล่นลมเล่น สิ่งต่างๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้เป็นเล่นข้างนอก จิตใจนั้นก็เข้มแข็งเหมือนกันแก่แต่เข้มแข็งเพ่งอยู่ภายนอก ครั้งหนึ่งได้ยินท่านอาจารย์ท่านพูดว่า ไปอินเดีย แล้วก็ปรากฏว่ามีฝรั่งมา มีแขกคนหนึ่งนั่งเพ่งตะปะนี่ เอาใบไม้มารวมๆกองเข้าแล้วสามารถจะเพ่งให้ ใบไม้นั้นลุกขึ้นมาฝรั่งมาดูกันเห็นท่านว่าอย่างนั้นนี่อำนาจของใจของเขา ก็มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเหมือนกัน แต่ พระพุทธเจ้าของเรานั้น ไม่ทรงสรรเสริญในสิ่งเหล่านั้น สรรเสริญ ในอาสวัคยญาณ คือทำใจให้หมดไปจากกิเลสตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐพระองค์ทรงยกย่องอันนี้ เพราะสิ่งเหล่านั้น เมื่อบุคคลก็ทำได้แล้วไปเพลิดเพลินกับงานการกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือคุกคีกับ หมู่คณะมากเข้าโดยไม่ได้บำเพ็ญแล้ว ฌานนั้นก็จะเสื่อมลง ผสมเสื่อมลงก็เหมือนอย่างคนธรรมดาเรานี่เหมือนกันอย่างนั้น ส่วน พระพุทธเจ้าของเรา หรืออริยเจ้าผู้ที่สำเร็จ ทำอาสวะของตนให้สิ้นไปอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมจึงว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจของท่านมันมีสติ มีความสังวรในเรื่องสติแล้วก็สังวร ในอารมณ์ของใจอยู่ได้ตลอด สิ่งใดจะเกิดขึ้น ความรู้สึกตัวนั้นมันก็มาทับ ของความที่เกิดขึ้นกับใจนั้น เมื่อรู้สึกอย่างนั้นมือมีสติระลึกอยู่อย่างนั้นแล้ว อารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมดับไป นี่เปรียบเทียบอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่างเรานี่เหมือนกัน เวลาภาวนานั้นก็ต้องอาศัยความสังเกตสังกาลำดับของใจลงไป เมื่อใจนั้นตั้งมั่นแข็งแรงมีสมาธิดีแล้วอย่างนั้นเป็นต้น ก็ควรจะต้องพินิจพิจารณา อันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุด การค้นคว้าพินิจพิจารณานั้น เมื่อยกจิตไปนึกถึงส่วนใดก็แล้วแต่ เมื่อวาระของจิตที่มันสมบูรณ์เต็มไปด้วยสมาธิอย่างนั้น สมมติว่านึกไปถึงส่วนกายอย่างนี้ตั้งแต่หัว ลงมาปลายจมูก ลงมาริมฝีปาก ลงมาคาง ลงมาลูกกระเดือกลงไปไหล่ขวาไหล่ซ้าย เมื่อระลึกไปอย่างนั้น แต่ว่าลักษณะหนึ่ง ในการปฏิบัติเบื้องต้น ลึกไปอย่างนี้ยังไม่มีทัศนะตัวนั้นเกิดขึ้น จะเห็นใจของเราที่วิ่งไปตามมีความรู้สึกวิ่งไปตามส่วนนั้นยังไม่ค่อยจะปรากฏ เพราะอะไรจึงว่าเช่นนั้น เพราะความสมบูรณ์ของสติ หรือปัญญายังไม่ คุมกันเต็มที่ เมื่อตราบใด เราเร่งพินิจพิจารณาลงไปอย่างนั้น จนมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญพิจารณาอยู่ได้ตลอดเวลา เป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้ใจนั้นไม่คิดไปในอดีตไม่คิดไปอนาคต มีเฉพาะกายของเราลงไปอันเดียวตั้งแต่เบื้องบนลงไปถึงปลายตีน นับจากปลายตีนขึ้นมา อย่างนี้ก็เคยบรรยายอยู่บ่อยๆแต่ว่าหลวงพ่อ หลวงตาไม่ค่อยจะมีเรื่องเทศก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเทศมันเป็นอย่างนั้น <coughs> ก็ต้องว่าซ้ำว่าซากอย่างนี้ นับตั้งแต่เล็บนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของขาขวาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ ใจนั้นจะเบิกบานชุ่มชื่นแจ่มใสปลอดโปร่ง สติแจ่มใสบริบูรณ์อย่างนั้นมีความล่าเริงคล่องแคล่วใจนั้นอาจหาญ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวลงไปทุกประการเมื่อใจลงเป็นอย่างนั้นแล้ว เมื่อน้อมไปส่วนตามตามที่ ข้อของนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย มีกี่ข้อ มันก็ตามรู้สึกไปอย่างนั้นสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งขึ้นมาถึง ตะตุ่ม เบื้องขวาตะตุ่มเบื้องซ้ายขึ้นมาตลอดถึงน่อง ถึงหัวเข่า ถึงตะโพกถึงบั้นเอว เมื่อเสร็จจากบั้นเอวก็ลงไปปลายตีนอย่างนั้นอีก ตั้งแต่นิ้ว หัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ตัดไปตนตามลำดับอย่างนั้นตลอดไปอย่างนี้ใจนั้น ก็ไม่วอกแวกไปในที่ใดอยู่เฉพาะเรื่องของกาย อันนี้ถ้าลำดับของจิตบุคคล เพลินไปอย่างนั้นแล้ว ก็ยังมีบาลีอันหนึ่งว่าเอกายโนอยังมัคโค แต่ว่าจะผิดถูกอย่างไรนี่อาตมาก็ไม่เข้าใจบาลี เพราะฉะนั้นผู้ท่านก็จงใคร่ควรดู เมื่อใจเป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นกับการค้นคว้าพินิจพิจารณาอยู่ในกายของเราอย่างนี้โดยจำเพาะอย่างนี้ เข้าใจว่าจะเป็นหนทางเข้าไปสู่อริยมรรค เข้าใจอย่างนั้น แต่ก็ต้องวินิจฉัยดูพินิจพิจารณาดู ด้วยกำลังของเราเองที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างไร แล้วเมื่อกำหนดพิจารณาไต่ขึ้นไปตามลำดับอย่างนั้นจนมาถึงบั้นเอวขึ้นไปอีก จากบั้นเอวขึ้นมาก็นับตั้งแต่กระดูกสันหลังขึ้นมาตลอดถึงคอ จากคอลงไปก็นับตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่ เอ็น จนกระทั่งถึงน้ำดีแล้วก็ตับ ไต นี่มาถึงหัวใจ แล้วก็ขี้โครงเบื้องขวา มีกี่ซี่ แต่การทำอย่างนี้ก็เรียกต้องประมาณ การใช้ปัญญานั้นเราอยากเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเอง ต้องเข้าใจว่าต้องนึกอย่างนี้ แต่จะผิดถูกอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ปัญญาให้ควรดู การภาวนาที่เรียกว่า ใช้วิปัสสนาก็จะต้องคิดอย่างนี้ ดำเนินอย่างนี้เองไม่ใช่ว่า เป็นสมา เมื่อใจเป็นสมาธิแล้วเกิดมีธรรมะผุดขึ้นอย่างนั้นมันอีกส่วนหนึ่ง แล้วเรียกว่ามีปัญญานั่นมันส่วนหยาบ ไม่ใช่ส่วนละเอียด ถ้าส่วนละเอียดจำเป็นจะต้องอบรมในสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเบื้องต้นก่อน เมื่อเราไต่ไปตามลำดับอย่างนั้นถึง ขี้โครงเบื้องขวาเสร็จแล้ว ก็เอาขี้โครงเบื้องซ้าย ฟันออกเป็นชิ้นส่วนๆเล็กๆน้อยๆไปตามลำดับของใจอย่างนั้น ใจนั้นไม่แยกไปในที่ใดเลยอยู่ตามลำดับโดยที่เราบังคับให้ค้นคว้าพินิจพิจารณาอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอด จนกระทั่งขึ้นมาบนถึงศีรษะ เจาะตาขวาตาซ้ายจมูกขวาจมูกซ้ายคิ้วเบื้องขวาคิ้วเบื้องซ้าย เปลือกตาเบื้องขวาเปลือกตาเบื้องซ้ายตลอดหมด ถึงฟันเฟินลิ้นแก้ม ที่ที่คาง นับไปได้ตลอดฉะนั้นเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาเดินอย่างนั้นลงไปอีก เอาตั้งแต่หูขวาหูซ้าย ตาขวาตาซ้าย เดินไปอย่างนี้ แต่ลักษณะของการเดินอย่างนี้ ใจนั้นไม่ได้หยุดนิ่งแต่ หยุดนิ่งเหมือนกัน แต่นิ่งอยู่ในสภาวะที่คิดคิด คิดนึกอยู่อย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่นิ่งอย่างอุเบกขา นิ่งอย่างนี้นิ่งอยู่ในการค้นคว้าพินิจพิจารณานึกไปอยู่ตามลำดับของใจอย่างนั้น อย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาประกอบไปด้วยสมาธิ เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้าน้อมไปตามอย่างนี้เรื่อยลงไปถึงเบื้องล่างอีก จากเบื้องล่างขึ้นมาอีกอย่างนี้ สองตลบ อย่างนี้ ใจนั้นจะยิ่งปลอดโปร่งแช่มชื่นผ่องใส หาที่จะประมาณไม่ได้ เต็มไปด้วยความล่าเริงของใจอันนั้นชุ่มชื่นที่สุด เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วเราเห็นพอสมควรก็มาพัก ลำดับพักใจอย่างนั้นก็เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ลำดับที่พิจารณาอย่างนั้นก็เหมือนกันถ้าพิจารณาอย่างนั้นก็ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมง นี่ เมื่อสมาธิอย่างนั้นแหละเรียกว่าเป็นสมาธิที่สมควร เพราะฉะนั้น การค้นคว้าพินิจพิจารณานี่เป็นสิ่งสำคัญของนักปฏิบัติเรา ถ้ามัวแต่จะกดใจให้เป็นสมาธิอันเดียวอยู่อย่างนั้น มันก็ดีดีส่วนนั้นแต่ไม่ดีส่วนสูงเสียส่วนสูงเพราะว่าความก้าวหน้าเข้าไปที่จะไปสู่ ปัญญาไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ปัญญาที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่างที่แสดงนี่แหละก็ต้องอาศัยการคิดนึกการปรุงของใจไปตามอวัยวะอวัยวะร่างกายของเรา อย่าให้นอกไปนอกนอกนอกเราไปเอาธรรมะข้อนั้นมาคิดเป็นอย่างนั้นใจลำดับนี้จะเป็นธรรมะข้อนั้นอย่างนี้ นั่นอย่างนั้นเมื่อหมดจากข้อนั้นก็ไปเอาข้อนี้มานั้นมาคิด มันเวียนแยกแยะไปอย่างนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ในลำดับที่เราคิดอย่างนั้นพิจารณาธรรมะอย่างนั้น ยังมีใจแยกแยะไปคิดในในอารมณ์อันใดบ้าง นี่ ถ้าว่ายังมีใจที่แยกแยะไปคิดในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นแล้วต้องทวนกลับมาใหม่ มาทำใจให้สงบแล้วจึงค่อยไปค้นใหม่นี่ก็ได้เหมือนกัน นี่ต้องสังเกตอย่างนี้ นี่นักปฏิบัติจำเป็นจะต้องสังเกตสังกาว่าใจของเรานั้นมีกำลังเพียงเพียงพอขนาดไหน การจะค้นคว้าก็เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกำลังของสมาธิมีแล้วก็สมควรที่จะต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาร่างกายตัวนี้เองเป็นของที่หวงเป็นหองของที่หวงเป็นของที่สงวน รักยิ่งกว่าอะไรๆที่สุดในโลกแล้ว เพราะฉะนั้นเราค้นคว้าลงไป เมื่อค้นคว้าลงไปอย่างนั้น บางครั้งบางคราวก็เกิดปฏิภาคขึ้น เรานึกส่วนใดให้หลุดอย่างสมมติว่าหัวของเราให้หลุดไปอย่างนี้มันก็ปรากฏขึ้นมาหัวหลุดไป หลุดไปมีเลือดนึกเป็นเลือดมันก็เป็นเลือดออกมาเมื่อนึกให้กระโหลกนั้นขาวอย่างนั้นก็ขาว เป็นครั้งเป็นข่าวอย่างนี้ นี่เรียกว่าสมาธิของเราดีแล้วอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นปฏิภาคได้ ลำดับอย่างนี้เมื่อได้ค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไปมากๆพอแล้ว มันจะเกิดธรรมสังเวช เกิดความสังเวชสลดใจว่าชีวิตของเรานี้มันจะต้องตายแน่อย่างภาพที่ปรากฏ โดยน้ำหูน้ำตาที่ไหลเกิดขึ้นนั้น ท่านเรียกว่าปีติชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นโดยเองโดยที่เราไม่ได้ไปใจนึกคิดแต่ว่า ลักษณะนั้นเป็นขึ้นเองโดยธรรมชาติของใจที่ได้อบรมเป็นสมาธิแล้ว เมื่อถึงจุดอย่างนั้นเข้าก็ต้องต้องเป็นถึงจุดนั้น ในแบบแผนตำราท่านแสดงไว้ก็มีอยู่นี่ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้ใจที่สงบอยู่แล้วนิ่งปล่อยเฉย เพ่งอยู่อย่างนั้น มันก็ได้ประโยชน์อยู่ชั่วระงับดับอารมณ์ไปชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่นั่งเท่านั้น ส่วนเวลาเลิกแล้วอารมณ์ก็เข้ามาหนุนใจของเราอีกบางทีก็ทำต่อไปคืนรุ่งรุ่งขึ้นก็ทำไม่ได้เสียอย่างนี้ ขาดความชำนิชำนาญ เมื่อบุคคลใดมาค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างที่บรรยายเบื้องต้นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละ ต่อไปเมื่อความชำนิชำนาญมีขึ้นแล้ว เมื่อยกจิตขึ้นไปค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างของท่านผู้ชำนาญอย่างนี้ จะนึกไปถึงตา ความรู้สึกตัวนั้น คล้ายๆสัมปชัญญะ สติ ระลึก จิตระลึกไปอย่างนั้น สัมปชัญญะมันจะครอบตามไปเหมือนอย่างเงาที่ตามเราไปเดินไปอย่างนั้น ไปที่ไหนก็คล้ายๆมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นึกไปอย่างนั้น สติบริบูรณ์เพราะฉะนั้นหลวงตานึกขึ้นได้อันหนึ่ง ในโอวาทปาติโมกข์ท่านแสดงว่าสติวินโยดาตัปโบนี่ให้สติเป็นวินัย นี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่แสดงในพระปาติโมกข์นั้นให้มีสติเป็นวินัยนะท่านแสดงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละ การที่เราบำเพ็ญทุกชนิดหรือจะทำสมาธิต่างๆนานาเหล่านี้ ทำได้พิธีใดให้เกิดใจสงบก็ต้องการเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของ ของความที่จะให้เกิดสติปัญญาตัวนี้เป็นหลักสำคัญ เรื่องของพุทธศาสนาก็มีจุดใหญ่ที่เราอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเน้นค้นคว้าลงไปมากเท่าไหร่ ใจนั้นไม่ส่ายไปในอดีตไม่อนาคตมีเฉพาะความคิดนึกที่เป็นปัจจุบันตัวเดียวอยู่เฉพาะใจอย่างนั้น เมื่อมันพอของมันลงไปอย่างนั้นแล้ว ถึงธรรมชาติเต็มที่คือเรียกว่าอิ่มตัว ใจนั้นจะดีดออกคือเรียกว่าอารมณ์นั้นขาดไปบางครั้งบางคราวก็ไม่รู้สึกตัว ขณะขาดขณะนั้นโดยที่คิดนึกอยู่มันก็วุบดับไปอย่างนี้ เหลือใจที่บริสุทธิ์เที่ยงกงนั่งเฉย แจ่มใส จะว่าแจ่มใสก็แจ่มใสจะว่าเบาก็ว่าเบาจะว่าสบายก็สบายจะว่า อะไรก็แล้วแต่ ในที่นั้น มันเป็นอย่างนั้น นี่ เมื่อเราได้กระทำอย่างนี้ มากเข้ามากเข้า วันรุ่งขึ้นเราก็เข้าไปกำหนดพินิจพิจารณาอย่างบรรยายเบื้องต้นนั่นแหละเอาอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ได้อ่านหนังสือของสามเณรประไมยสามเณรประไมยองค์นี้มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมาก แล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่า นักปฏิบัติคนใดถ้าเป็นนักปฏิบัติที่เป็นนักกายวิภาคแล้วจะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่งท่านบรรยายใจความที่หลวงตาจำมาได้ข้อย่อๆอันนี้แต่มันกินใจความลึกถึงใจจริงๆไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้มันถูกนิสัยกันยังไงไม่รู้นี่เป็นอย่างนั้น แล้วก็โดยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหูเองครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติกันก็โดยมากมาเน้นในเรื่องกายเนี่ย มากที่สุด อย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ถ้ำหนองแสง สมัยหนึ่งอาตมาขึ้นไปทำศพครูอาจารย์มั่นท่าน แล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัวท่านมากระซิบบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยกำลังอ่าเป็นปฏิภาคเก่งเจ้เอ้ยวะ นี่เป็นอย่างนั้น แล้วมามาสังเกตดู โดยมากก็แทบทุกองค์ไปอย่างนั้น หนักไปในการค้นคว้าพินิจพิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นคติของพวกเราเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์กิตติคุณเลื่องลือจนกระทั่งที่พวกเรานับถือกันนั่นแหละอย่างครูปัญญาขาวหลวงพ่อบัว นี่ ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นก็จะอันนี้เป็นคติของพวกเรา ก็หยิบยกมาชี้แจงแสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติเพราะฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้วก็ขอให้ค้นคว้าพินิจพิจารณานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่าได้นิ่งนอนใจอย่าเสวยอยู่แค่สมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิเสื่อมก็ต้องไปเจริญใหม่นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันค้นคว้ามีความชำนิคล่องแคล่วชำนิชำนาญจนได้ความจริงเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเองแล้วอันนั้นประจักษ์ใจแท้เลย เพราะใจนั้นมันขาดจากนิวรธรรม ขาดจากความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมดเหลือใจที่เป็นบริสุทธิ์เที่ยงกงอยู่อย่างนั้นแยกตัวออกจากกัน ท่านจึงจัดว่า ได้สำเร็จพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัตอรหันต์ก็คงจะเป็นอย่างนี้ประมาณเอาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละ เพราะฉะนั้นบางคน เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสสนิทสนม ขึ้นตลอดเวลา ไม่มีการจืดการจางก็เพราะคงจะเป็นอย่างนี้เอง จึงได้หนักแน่นอยู่ในธรรมวินัยธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ของเราก็คงจะเป็นอย่างนั้น นี่ จึงมีความหนักแน่นจึงทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยมาสอนกุลบุตรธิดาทั้งหลายจนสืบเนื่องมาจนถึงพวกเราอย่างท่านอาจารย์ของเรานี้เป็นต้น แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านครูอาจารย์มั่นครูอาจารย์เสาอย่างนี้ เป็นปุพาจารย์ก็ได้แนะนำพร่ำสอนกันก็มาสืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเพราะฉะนั้น ขอให้อุตส่าห์ตั้งใจ เมื่อใจนั้นสงบแล้วจงค้นคว้าพินิจพิจารณาให้มากๆลงไปอย่าได้นอนใจอันนั้นเป็นหลักสำคัญ เมื่อเมื่อค้นลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตอีกเหมือนกัน การค้นคว้าถ้าไม่ไม่ถนัดทางกาย ก็มาค้น ค้นเรียกว่าค้นอารมณ์ นึกอารมณ์อันใดที่เราติดอกติดใจที่เกิดความรักใคร่ความเคยเครียดแค้น อันใดอันหนึ่งเข้ามาค้นคว้าพินิจพิจารณาหาความจริง แต่ว่าอีกในหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นอดีต ถ้าเมื่อเรา มีสติปัจจุบันธรรมแล้วมันย่อมฆ่าปหานะย่อมประหารสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราได้ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติเมื่อมันได้ถึงที่ถึงฐาน มีความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นกับใจของบุคคลผู้นั้นแล้วจึงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมีความที่ เลื่อมใสไม่เสื่อมคลายจากพระพุทธศาสนาอย่างครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติกันมานี่แหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ มันก็เข้าพรรษามาได้ครึ่งเดือนแล้วก็ต้องพากันขมักเขม้นหน่อยอย่าท้อถอย แล้วกำไรถ้าคิดดูในเรื่องโลกแล้ว เกิดมาก็ต้องมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานเต็มไปด้วยความกังวลกลางวัน ทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อนเหนื่อยแสนใจจะขาด ยิ่งขายดียิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยเต็มไปทั้งตัวตัวเหม็นสาบเหม็นแสง หน้าตาเหงื่อใครเต็มที่หมดก็ยังมัวเมาอยู่ไม่เห็นภัยเลยมัวจะสนุกสนานจะได้เงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าถ้ามองดูมองดูในขณะที่เราพิจารณาแล้วหรือมองดูในขณะที่เราภาวนาอย่างนี้แล้ว โดยที่คิดลงไปที่ใจอันเดียวนั้นว่าเราตายแล้วมันมีอะไรในชีวิตมันมีอะไรตรงไหน แม้แต่ร่างกายที่ของที่เรารักเราสงวนก็ต้องเอาไปเผาไฟ นี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเพราะฉะนั้น เมื่อตายแล้ว มันก็หมดห่วงหมดอะไร แต่ทีนี้เมื่อใจนั้นยังไม่ขาด มันก็ห่วงอะไรก็ต้องไปเกิดอีกนี่เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาสิ่งนั้นแหละถ้าเราพิจารณากายไม่ได้ก็ต้องเอาสิ่งที่เราติดที่เราคล้องเรื่องโลกโลกสงสาร อันใดที่เป็นจุดใหญ่ที่ทำหัวใจให้ลุ่มหลงเพลิดเพลิน อันนั้นก็ต้องเอามาคิดเอามาพิจารณา มันดีมันมันอร่อยอร่อยอะไรการบริโภค เข้าไปอย่างนั้น แล้วมีอะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเรา ในขณะที่เรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วนั่นแหละ ใจมันก็จะได้ถอดถอน เห็นโทษกับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เมื่อเห็นโทษสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็เกิดความเบื่อหน่าย ท่านจึงว่านิพบินนางวิรัจติเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดความนึกความปรุงกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาอย่างนั้น ใจนั้นมันก็เกิดความเบื่อความหน่าย เมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายในแบบท่านก็ว่าคลายความกำหนัดไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกอย่างติดรูปเมื่อได้พิจารณาอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ติดรูปนี่ นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อใจได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าวิลาคาวิมุจติ ก็ก็เป็นวิลาคธรรม คลายถึงถึงความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมารมณ์อย่างเมื่อกี้พระท่านบรรยายเนี่ย จนกระทั่ง ถึงที่สุด จิตนั้นก็หลุดพ้นนี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่เราทุกคนที่เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่ความหวังก็ต้องการจะหลุดพ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่า ต้องอุตสาหะ ภาคเพียรพยายาม คนอื่นทำไมเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้ เราต้องคิดอย่างนั้นมีมานะของใจต่อสู้ของใจบังคับใจอย่าให้ไปเที่ยวเลาะแหละโลเลเอาอ้างอันนั้นอ้างอันนี้มามากีดกันความดีของเราตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เธอเมื่อมีกำลังดีแล้วจะหยุดสักสามปีสี่ปีก็ไม่เป็นไรเพราะใจกายไม่กระทำแต่ใจมันกระทำอยู่ตลอดเวลา ใจนั้นมันกระทำเป็นสำคัญกว่าทำกาย ทำงานทำการมันก็ทำอยู่ใจตัวนั้นมันคอยปราบ เหมือนยามที่เฝ้าถือปืนกลอยู่อย่างนี้ หันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดเวลาโจรผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามา เหมือนสติเมื่อมันฝึกหัดพอสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มันรอบตัวอยู่ตลอดเวลาใจจะคิดไปในที่ใด มันก็บังคับได้นี่เป็นอย่างนั้น นี่ของท่านเหล่านั้นท่านก็คงเป็นอย่างนั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นศาสนธรรมคำสั่งสอน ที่หยิบยกมาแสดงก็ซ้ำๆซักๆเพราะหลวงตาไม่ค่อยมีปฏิภาณก็ต้องว่าซ้ำๆอย่างนี้เองเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อได้สดับตับฟังแล้วจงโอปนายโกน้อมนำไปพินิจพิจารณาเห็นสิ่งใดดีสิ่งใดสมควรแล้วจง